สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา ThxCom และผม Ice ThxCom ครับ มาดูกันอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เลยพร้อมๆกันนะฮะกับเมนบอร์ดชิปเซ็ต Z270 ยี่ห้อนี้ นะครับ ผมว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีในการกลับมาโดยเฉพาะตลาดประเทศไทยนะครับนั่นคือ ASRock ASRock จะทำเมนบอร์ดออกมาในแนวที่ เน้นการใช้งานจริงนะครับเน้นความท็อปแต่ราคานะครับหย่อนมาจากยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นได้แบบโอ้โหประหยัดไปเยอะนะพูดตรงๆจริงๆแล้วคุณภาพของ ASRock นี่ไม่ได้ด้อยเลยนะครับนะฮะหลายๆคนก็ เลือกใช้แล้วก็ ยังเชื่อมั่นอยู่ว่า ASRock โอเคนะฮะผมเองก็จริงๆแล้วนะ เมื่อก่อนผมใช้ ASRock มาเรื่อยๆนะเพราะว่าหนึ่งอะไรรู้ป่ะ ได้เมนบอร์ดตัวใหญ่ในราคาที่ไม่แพง นะครับ ชิปเซ็ต Z170 ที่ผ่านมาเนี่ย มีหลายตัวเลย Gaming i7 OC Formula OC Formula นี่หายากนิดนึงนะครับเพราะมีมาเป็นจำนวนจำกัดในเมืองไทย Gaming i7 เนี่ยขายดีนะฮะแล้วก็พวกตระกูล Gaming K4 K6 อะไรพวกนี้รวมไปถึง X99 ที่เป็นไตชิ นะครับก็สวยนะขาวดำโอเคเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแนะนำอีกหนึ่งตัวครับกับซีรีส์ชิปเซ็ตตัวใหม่ก็คือ Z270 มาในซีรีส์ Gaming คือตัวนี้ฮะ ASRock Fatality Z270 Gaming K6 ติดใจนิดนึง Z270 แต่เป็น K6 ทำไมไม่พูดว่า Z270 หรือว่า Z270 K6 หรือจะเป็น Z270 K6 อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้อง Z270 K6 ไม่เข้าใจอันนี้งง อ่ะกลับมาเรื่องเดิมดีกว่าเข้าเรื่องนะฮะ ASRock Z270 Gaming K6 มีการเปลี่ยนแปลงครับ ก่อนหน้านี้คุณจะไม่เคยเห็นไฟ LED RGB จาก ASRock ครับ แต่ณวันนี้ได้เห็นแน่นอน แล้วก็ Sound on Board ของบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็น Sound Blaster Cinema 3D นะฮะ แล้วก็เป็น Dual Gigabit LAN จุดเด่นนี้ยืนขึ้นมาเลยนะครับ ผมนี่ยืนขึ้นเลยแบบชัดเจนมาก ทีนี้เดี๋ยวดู bundle นะครับว่าให้อะไรมาบ้าง bundle มีอยู่ 1 ตัวที่สุดมากก็คือ HB Bridge SLI นะครับ แล้วก็หน้าตาบอร์ดจะเป็นยังไง ดูเลยครับผม Accessory Bundle ชุดแรกครับ คือแผ่น CD นะครับ เป็น Driver ของตัวเมนบอร์ดทุกอย่าง แล้วก็เป็น Utility นะครับ พวก RGB นะครับ พวก Sound พวกลูกเล่นอะไรของเมนบอร์ดนะฮะจะอยู่ในนี้ ฝาปิดด้านหลัง Back IO Panel อีก 1 อันครับ สาย SATA 3.06 กิกครับ เป็นสายดำหัวดำให้มา 4 เส้น และชุดนี้ครับคือชุดสกรูตัวเล็กๆนะฮะ เอาไว้ขันยึด M.2 SSD ครับเขาให้มาทั้งหมด 3 ตัว ถือว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าหาซื้อลำบากเหลือเกิน ส่วน bundle ชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้ที่ผมบอกนะครับว่าเป็น HB Bridge 2 Way SLI สำหรับการ์ด 1080 1070 อาจจะไม่สวยไม่มีไฟครับ เป็น bridge แข็งนะฮะ แต่ว่าใช้งานได้แน่นอน 100%ครับ และนี่คือหน้าตาของเมนบอร์ดนะครับ ภาพโดยรวมเลย PCB เขาจะใช้เป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็มีการ silkscreen ชื่อรุ่น silkscreen ลายแบบพื้นถนนนะ ที่แบบว่าเอาไว้เป็น barrier กั้นทางอะแต่เป็นสีแดงนะครับ แดงเลือดหมู ส่วนตัว heatsink ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไดสีออกแดงๆนะครับ เป็นแดงบรอนซ์แดง lucite ประมาณนั้น cover มี 1 จุดนะครับ แล้วก็ตรง sound นะ heatsink ตรง chipset นี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันไดสีดำแล้วก็สกรีนสีแดงทับลงไปมีโลโก้ชัดเจนว่าเป็น Fatality ASRock Form Factor เขาใช้เป็น Full ATX นะครับ ก็คือ ATX แบบไซส์เต็ม ซึ่งให้เราดูที่จุดนี้นะฮะเป็นน็อตยึด เป็นรูน็อตตัวสุดท้ายของเมนบอร์ดถ้าเกิดมีนะคือ Full ATX แต่ถ้าไม่มีมันบีบเข้าไปอีก มันก็จะกลายเป็น ATX แบบแคบนะครับ มันก็จะเพรียวกว่านี้นิดนึง แต่นี่คือ Full ATX ส่วนครึ่งบนของเมนบอร์ดนะครับ Socket CPU เนี่ยเป็น LGA 1151 นะฮะ คุณสามารถใส่ได้ทั้ง CPU Core i นะฮะจาก Intel ที่เป็น Gen 6 หรือว่าจะเป็น Gen 7 ตัวใหม่ล่าสุดก็ได้นะครับ ซึ่ง Pentium เอง Celeron เองนะครับ i3 i5 7 ได้หมดทุกตัวยกเว้น Xeon นะฮะ ส่วนชุดภาคจ่ายไฟของ CPU นะครับ ตรงนี้เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เฟส ซึ่ง capacitor ที่เขาใช้ทุกตัวนะครับ จะเป็น ตัวนี้ Combo Cap นะครับ Digital 12K เป็น capacitor สีดำหมดเลย บนเมนบอร์ดเนี้ยทุกตัวเลยนะครับเทคโนโลยี super alloy ใช้ได้นาน ใช้ได้ทน จ่ายไฟนิ่งนะฮะและปลั๊กไฟเลี้ยง CPU เป็นแบบ 8 pin PCIe 1 หัวเท่านั้นนะครับ heatsink ผมบอกไปแล้วมี heat pipe 1เส้นนะครับในการส่งถ่ายช่วยกันระบายความร้อน ตรงนี้ควรจะมีลมเอื่อยๆ เป่าลงไปนิดนึงนะครับเมนบอร์ดทุกตัวแหละนะฮะหาพัดลมหรือว่าปรับทิศทางของลมให้มันผ่านตรงนี้นิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณใช้ชุดน้ำนะ แต่ถ้าใครใช้ heatsink ที่แบบเป่าอัดลมไปอยู่แล้ว อันนั้นนะลมกระจายถึงอยู่แล้ว สบายๆนะครับส่วน RAM เป็นสล็อต DDR4 มีทั้งหมด 4 สล็อตครับ ใส่ได้สูงสุด 64 gigabyte นะครับ แล้วก็ bus ที่รองรับนะ 3866 ขึ้นไป แต่ก็ยังคงต้องใช้พื้นฐานในการ overclock อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่บอร์ด ASRock เนี่ยเด่นเรื่องของการรองรับแรม bus สูงๆอยู่แล้วนะครับ ชิวๆ ตรงนี้เองจะมีสวิตช์นะฮะที่เป็น on off power และ reset switch ซึ่งจะง่ายต่อการใช้งานสำหรับคนที่ไม่ได้เอาไปติดตั้งในเคสนะครับ หรือว่าบน test bed อะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป ตรงนี้เขาจะมี USB 3.0 นะครับ เป็น internal ให้ทั้งหมด 2 ปลั๊กด้วยกันสำหรับคนที่จะเสียบ USB 3.0 จากหน้าเคสก็มาเสียบได้เลย 2 หัว ส่วนครึ่งล่างนะครับ expansion slot zone ตรงนี้เอาสล็อตที่ไม่ค่อยได้ใช้กันก่อนก็คือเป็น PCIe นะครับ X1 เขาให้มาถึง 3 สล็อตซึ่งเป็นแบบปลายเปิดทั้งหมด มีบางคนถามว่าพี่ปลายเปิดปลายปิดมันต่างกันยังไงนะครับถ้าเกิดเป็นปลายปิดก็คือมันปิดอะมันตันอะก็คือใส่ได้แค่การ์ด X1 เท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเอาการ์ด X4 มาใส่ล่ะ มันก็ไม่ได้ดิถ้าเป็นปลายปิดนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นปลายเปิดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เป็น PCIe X1 X4 X8 X อะไรอะ X16 ก็ได้ คุณก็มาเสียบได้เลยนะครับ พวก sound card นะ พวกอะไรอะการ์ด PCIe ที่เป็น LAN แล้วแต่การ์ด capture อะไรพวกนี้นะครับสำหรับคน stream ก็ใส่ได้นะครับเผื่อมันไม่ใช่ X1 ไง ส่วน X16 สล็อตยาว มีทั้งหมด 3 สล็อต และมี steel slot มาด้วยก็คือ เอาไว้รองรับการ์ดจอที่มันมีน้ำหนักสูงนิดนึง บางตัวเนี่ยโลกว่านะครับ การ์ดจอสมัยนี้บางตัวจะหนักไปไหน 3 สล็อตนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ SLI ให้เสียบสล็อตคู่บนเป็น8บวก8นะครับ ได้ 2 สล็อตนะครับ ได้ 2เขาเรียกว่าได้การ์ด2ตัว 2 way สำหรับ SLI แต่ถ้าเป็น Crossfire ได้หมดเลยนะครับ เป็น 844 แบบนี้ และ M.2 จะมี 2 โซน ไอ้ที่เขาทำตารางแบบนี้เอาไว้เนี่ย ก็คือโซนของ SSD M.2 นะครับ ตัวบนนะเป็น Key M ทั้งคู่เลยนะครับ บนและล่าง ตัวบนเนี่ยจะได้ทั้งหมด 4 ไซส์นะฮะ30 42 60 80 แต่ตัวล่างจะเป็น 30 42 60 80 แล้วก็ 110 ซึ่งมาตรฐานหรือว่าพื้นฐานของ M.2 ยุคนี้นะ จะเป็น M.2 ที่เป็นไซส์ 280 ซึ่งเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไอตัวน็อตรองการ์ดนะฮะก็สามารถติดตั้งได้เลย มีตรงนี้ครับ LED 7 segment 2 ตำแหน่งนะฮะแสดงค่าโค้ดในการบูตในการติดขัด คุณก็สามารถไปย้อนเปิดดูได้ใน Manual User ที่เขาให้มา มันก็จะบอกหมดเลย 4 F B 2 5 5 9 0 อะไรอย่างเงี้ยว่ามันติดอะไรตรงไหนหรือว่ามันบูตถึงตรงไหน เราจะได้รู้สถานะของมัน SATA 3.0 บอร์ดตัวนี้มีทั้งหมด 8 พอร์ต 8 สล็อตด้วยกันนะครับ แต่บอร์ดตัวนี้เขาจะตัดเอา U.2 ออกไปแล้วนะฮะเพราะว่า U.2 เอาตรงนะ ยังไม่ถือว่าเป็นอะไรที่แพร่หลายแล้วก็สากล worldwide ขนาดนั้น เรื่องของ sound นะครับไม่น้อยหน้าเลย เขาใช้เป็น Creative นะฮะ Sound Blaster Cinema 3 ตรงนี้จะเป็นไฟ LED ด้วยติดขึ้นมานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกชิ้นทุกอย่างนะฮะเป็น Audio High Grade ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูดีว่าเสียงเป็นไงนะครับ ใช้ได้ไหม Back IO Panel ก็ครบถ้วนนะครับ จากซ้ายมือสุดก่อนซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันเหมือนกับไอ้ตัวที่เอาไว้ยึดติดตั้ง การ์ดที่เป็น Wi-Fi receiver นะครับ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้ไม่มี แต่ยังคงมีไอ้ตัวนี้อยู่ นะครับ น่าจะไปอยู่กับตัวที่เป็น อีกซีรีส์หนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ชัวร์ยังไม่ขอพูดดีกว่านะฮะยังไม่พูดถึง ถัดมาครับเป็น PS2 Mouse Combo ม่วงเขียวได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ยังใช้คีย์บอร์ดที่เป็น PS2 อยู่ ก็ยังมีนะครับ แต่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็เป็น USB 3.0 ครับ 2 พอร์ต VGA D-Sub 15 pin นะฮะ DVI-D ครับ และตรงนี้เป็น HDMI แนวตั้ง ซึ่งคนที่จะต่อ multi monitor เนี่ย คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้ พอร์ตตรงนี้หรือเปล่านะฮะ ก็ยังคงต้องใช้อยู่นะสำหรับหลายๆคนนะฮะยังมีส่วนสำคัญอยู่สำหรับตรงนี้ นะฮะแล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็น Intel Dual Gigabit LAN นะครับ RJ45 ให้มา 2 หัวสำหรับคนที่ต้องการ bandwidth ในการเล่นเกมในการ stream เกมต้องจัดนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ย Dual Gigabit LAN ทำยังไง ก็เสียบ LAN เข้าไป 2 พอร์ตนะครับ2 line Internet Input นะคุณสามารถจัดการ bandwidth ได้เลยครับ เต็มที่ และ USB 3.1 Type A นะครับ พอร์ตสีฟ้าๆอ่อนๆ USB 3.1 Type C ครับ เป็นหัววงรี เริ่มแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับ USB Type C 3.1 เนี่ย และตรงนี้ด้านล่างจะเป็น USB 3.0 อีก 2 พอร์ตครับ สุดท้าย Audio Jack 3.5 มิลทุกช่องนะครับ Sound 7.1 จาก Sound Blaster Cinema 3 ตรงนี้เขาใช้เป็น Go Jack ทุกรูทุกช่อง รวมไปถึง SPDIF นะครับ Sound Digital Output ก็มาฮะ และอีก 2 เรื่องครับ คือ Plug PWM นะฮะ มีทั้งหมด 1 นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ใต้ Heatsink เนี่ย 1 และตรงนี้อีก 1 นะครับ เป็น 2 3 นะครับ และ 4 และ 5 นะครับ มีทั้งหมด 5 หัว PWM สำหรับการเสียบพัดลมบนเมนบอร์ดตัวนี้ ส่วน Plug Strip RGB Header ที่เอาไว้ เสียบ เสียบไฟ LED RGB ที่เป็นเส้นๆนะ4หัว4 pin น่ะก็อยู่ตรงนี้นะครับให้มัน1หัวด้วยกัน นะครับโอเคดีไซน์โดยรวมเนี่ยถามว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมก็ในระดับหนึ่งเลยนะครับสีสันก็ไม่ใช่แดงจ๋าแล้วจะเป็นออกแนว แดงบรอนแดง lucite ASRock จัด RGB LED ใส่มาให้แล้วนะครับในตำแหน่งตรงนี้1เส้นตรงนี้นะครับแล้วก็ตรง Heatsink วุบวับวุบวับเลยรอบใต้ Heatsink เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้า BIOS นะครับว่า setting ยังไงใช้ CPU อะไรแล้วก็ลองดูซอฟต์แวร์คร่าวๆซิเป็นยังไงครับเชิญนะฮะ และ ดูที่ BIOS นะครับ อันนี้คือ Easy Mode นะฮะ F6 อันนี้คือ Advanced นะครับ แล้วแต่ Feeling คนชอบกด F6 สลับไปสลับมานะถ้าเอาง่ายเลยจริงๆแล้วสำหรับ CPU ที่เป็น non-K นะฮะ 7700 เนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อย auto ทิ้งไว้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ของเดิมมันจะเป็น auto นะครับ เปิด XMP RAM ปั๊บ เป็นโปรไฟล์ 1 ที่เหลือฮะดูค่าต่างๆได้ คุณจะ set rate ไหมนะครับ เซตง่ายนะฮะ rate เดี๋ยวนี้ นะครับได้ความแรงเพิ่มขึ้นด้วยส่วนเรื่องพัดลม คลิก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  มันจะไล่ step รอบพัดลมไปซึ่งผมเซตเป็น full นะครับที่เหลือผมไม่ได้ทำอะไรแหละ นะครับอันนี้มีการ flash BIOS ได้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือโหลด BIOS มาจากเน็ตเลย นะฮะได้หมด นะครับหรือคุณจะดูอย่างนี้ก็ได้ นะครับมันจะบอก detail ของตัวเมนบอร์ดแล้วก็ detail ของตัวฮาร์ดแวร์ที่เราเสียบอยู่ นะฮะใช้งานง่ายครับเดี๋ยวนี้อะไรก็ง่ายไปหมด นะฮะหรือจะเกิดว่าอยากจะดูแบบ Advanced ก็ได้ครับ นะฮะ ได้หมดเลย OC Tweaker เนี่ยผมไม่ได้เซตอะไรเลยเห็นปะปล่อยยาวๆโล่งๆเลย คือ default board เลยอะเพราะว่า CPU ที่ใช้มันไม่ใช่ K เนาะไม่รู้จะเซตอะไรยังไง ลากก็ไม่ไปอยู่แล้ว ล็อกตัวคูณ นะครับเห็นไหมฮะเราเปิด XMP ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยจากใจจริงแค่นี้เลยครับล้วนๆเลยที่ปรับนะ <laughs> 2-3 ที่เท่านั้นเอง F10 แล้วก็เซฟเข้าไปสเปคตามที่เซตนะฮะ โอเคผมปล่อย auto ทุกอย่างเลยนะครับ CPU เป็นตัวใหม่แล้วนะฮะ 7700 แล้วก็เราปล่อย auto นะมันก็เลยวิ่งนะครับ Max Speed อยู่ที่ 4.1 4.2 นะฮะวนมา4 กิก 4.1 กิก 4.2 กิกนะครับมันจะไม่ล็อกที่ 4.2 อ่ะ นะแล้วก็ดูตรง CPU voltage เห็นไหมครับ 0.6 กว่า 0.7 กว่านะฮะอันนี้คือยังไม่โหลดแต่พอโหลดปุ๊บมันจะสัก 1.1 นะครับ 1.12 โดยประมาณนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยงของ CPU นะ 4 core 8 thread ครบถ้วนครับ แล้วก็ชื่อเมนบอร์ดคือ ASRock Z270 Gaming K6 ชิปเซต Intel ครับ Kaby Lake Z270 ตรงรุ่นนะครับ เวอร์ชันของ BIOS คือ L 1.01 นะฮะ XMP เปิดแล้ว โอเค ขึ้นตรงครับ bus 3200 CL 16
ในเรื่องของเสียงนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ การบันทึกวิดีโอนะฮะ เพื่อที่จะได้ยินเสียงแบบชัดเจนด้วยว่าปรับแล้วมันเปลี่ยนยังไงนะ อันนี้ซอฟต์แวร์นะครับจาก Driver Realtek HD Audio ซึ่งอีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวนี้ครับ Sound Blaster Cinema 3D นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราลงไอตัว Cinema 3 แล้วเนี่ย ใน Driver Realtek เนี่ย เอฟเฟกจะถูก ตัดฟังก์ชันนี้ออกไปนะครับ ในเรื่องของการปรับ EQ ลูกเล่นต่างๆนะฮะ มันจะมาให้ปรับในนี้แทน ซึ่งเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ลง Cinema 3 ตรงนี้เนี่ย เอฟเฟกในการปรับ EQ ของ Realtek ก็ยังอยู่ครบถ้วน อันนี้คือ Realtek พื้นฐานมาตรฐานทั่วไป นะครับ มีการเลือก ปุ๊บ ปรับเลเวลลำโพงได้นะฮะ เลือก format ได้นะครับ แล้วก็มีเลเวลของตัวนี้ หูฟังให้ด้วยนะ สามารถ ปรับ Headphone Power ได้ด้วย มันจะดังขึ้นทีละระดับนะครับ ไล่ไป Balance Dynamic นะครับ แล้วก็ Ultimate อ่ะ มาดูตัวนี้ดีกว่า นะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากับซอฟต์แวร์นี้ไปแล้วนะครับ Sound Blaster Cinema 3 สามารถเลือกฟังก์ชันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังเอง หรือว่าจะเป็น ลำโพงนะฮะ หรือจะเป็นเสียงเพลง การเล่นเกมดูหนัง ได้หมดเลย นะฟังก์ชันจะมีอยู่ตามนี้ 1 คือเรื่องของการปรับ Surround นะครับ เพิ่มมิติ นะฮะถึงแม้ว่าลำโพงคุณจะเป็น 2.1 อะไรก็แล้วแต่ แต่มันสามารถทำให้รู้สึก Surround เพิ่มมิติได้ และตรงนี้จะเป็นการ Crystallizer ครับ ยกกราฟขึ้นทั้งแผงเลย เสียงจะเคลียร์ขึ้น clean ขึ้นนะฮะ แล้วตรงนี้คือ Bass Boost ครับ0ถึง100%จะเห็นผลกับลำโพงที่มี Subwoofer และตัวนี้คือการปรับ Smart Volume Loud นี่คือแบบดังลั่นเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะ Nice ก็คือมันจะ drop เสียงลงไป Normal คือคุณสามารถ ปรับเองได้ นะจ๊ะ โอเคนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อน อันนี้อ่ะแถมนิดนึง อันนี้คือเรื่องของเสียงพูด นะครับ เสียงใหม่ ทีนี้ปิดแม่งเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองเพลง โอเค ฟังก์ชันแรกครับในเรื่องของการ ปรับเสียง Surround อันนี้สุด นะครับ อันนี้ สุด อันนี้ปิด อันนี้สุด นะครับ อ่ะปิดไป มาดูที่ Crystallizer เปิดก่อน ยกกราฟสุดครับ
你问
กลับมาค่าเดิม สุด
我爱
ยกกราฟสุดครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจน
你有多深，
ทีนี้คุณไปไล่เอาระดับไหนที่คุณชอบหรือว่าพอใจ
我爱你有几分？
Bass Boost เนี่ยอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าลำโพงมีซับวูเฟอร์จะเห็นชัดมาก
我的情也真，
นะครับ อยู่ที่เพลงด้วยที่คุณฟัง
我的爱
และตัวนี้ Smart Volume
也真，
เปิดก่อน
月亮代
Loud
表我的
Night
心。
นะครับ Loud Night หรือจะเป็น normal
你问
เลือกเองนะครับ
我爱
โอเคส่วนฟังก์ชันนี้ไม่มีผลนะฮะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
你有多深，
นะโอเค
我爱你有几分？
รู้เรื่องครับเรื่องของเสียงนะฮะจัดให้
เรื่องของไฟ LED RGB นะฮะต้องขอพักไว้ก่อนเพราะว่า ซอฟต์แวร์ยังไม่ support เป็นเรื่องธรรมดาครับของอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยพร้อมเสมอนะฮะช่วงเวลาที่เราถ่ายทำนั้นยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่เปิดตัวจริงจังด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่คิดว่าพอถึงวันจริงแล้ววันวางขายจริงแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์น่าจะพร้อมแล้วก็เรียบร้อยมากกว่านี้นะก็ติดไว้หนึ่งเรื่องละกันแต่ก็ถือว่ามาแล้วนะฮะสำหรับเมนบอร์ด ASRock ในเรื่องของไฟ LED RGB ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเห็นแต่ตัวนี้มาแล้วนะครับ Gaming K6 จัดไป ทีนี้ฮะ ฟังก์ชันทุกอย่างผมลองให้ดูหมดแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ย เปรยๆมาว่าอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆ เท่านั้นเอง 7,500 7,600 7,700 อะไรเถือกๆนี่แหละ นะครับไม่น่าจะหนีไปกว่านี้แล้วนะฮะมีขายที่ไหนก็น่าจะเป็นร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับรวมไปถึง JIB ด้วยผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันอื่นๆนะผมเห็นนะบอร์ดตัวนี้ตัดพอร์ต U.2 ออกไป นะครับด้วยความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่า พอร์ต U.2 เนี่ย น่าจะไม่ได้รับความนิยม แบบสากล นะฮะก็เลยตัดทิ้งออกไปซึ่งผมก็มองว่าอย่างนั้นจริงๆแหละด้วยความที่หนึ่งนะ ไอตัวสายแปลงเนี่ยมันหายากแล้วมันก็มีราคาสูงด้วยเอาตรงๆเลยในไทยอ่ะมีใช้กี่คนกันไอ U.2 เนี่ยนะครับตัดไปเถอะนะฮะเดี๋ยวมันมี M. มาแล้วไง M. เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะครับ M. ที่เป็นทั้ง Interface SATA 3 หรือว่า M. ที่เป็นทั้ง Interface PCIe ก็เลือกใช้เอาคุณจะใช้6 กิกหรือ32 กิก เนาะตามนั้นนะครับขอบคุณ ASRock Thailand ด้วยนะครับที่ส่งไปบอกตัวนี้มาให้กับเราได้ลองได้ review กันแล้วก็ได้เล่นกัน review กัน นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าเลยครับผมที่ support พวกเราทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกๆท่านทุกๆคนคือกำลังใจให้กับพวกเราครับถ้าไม่มีพวกท่านเราอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ฮะช่วยกันนะครับไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ติดตามพวกเราไว้ครับฝากแฟนเพจที่ Facebook ด้วยนะครับ ThxCom เราก็มี search ง่ายๆเลยฮะ ThxCom นะครับที่ Facebook จะเจอเลย ThxCom นะกิจกรรมดีๆแจกนู่นแจกนี่มีไลฟ์มีอะไรให้ดูดีๆเรื่อยๆทุกๆวันนะฮะวันไหนไม่ว่างก็ไม่มีวันไหนว่างก็มีบางทีก็ว่างจัดเยอะหน่อย สุดท้ายนี้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ แถมจ้าแถมนิดนึงนะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ270 Gaming K6 พา 7700K วิ่งที่5 กิกได้แบบชิวๆครับไฟ 1.392 เท่านั้น แล้วก็รัน Cinebench R15 ผ่านด้วย นะครับนี่ชื่อเมนบอร์ดชัดเจนเลยนะครับแล้วก็แรม XMP เปิดแล้ว Uncore วิ่ง 4.8 โคตรโคตร